สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนกจะเอาเขาไปฮะผู้เท่าพวกแกเพื่อนกินทุกคนเอยสาวนกบดไดเฮ็ดข้าพัดห้เพื่อนกินช่วงนี้นะมาเมื่อน,นี้พอดีสาวนกว่างได้ก็เลยว่าเฮ็ดข้าพัดมาฮ้เพื่อนกิน สนุกะหยิบเจ้าเขาไว้ตั้งแต่มือวานนี้เนาะเจ้าไว้มื่อวานนี้เห็นปะเมือนีนจะเห็นทั้งคนเท้าคนแกเพื่อนกินเห็นไหมทุกคนที่อยู่บ้านเขาตรงเรื่องเนี่แหละกินนะผู้มีทักษะมาอย่างนาะช่วงนี้วุ้นเบียกลรโบได้เห็ดออนข้าผัดมาเพื่อนกินเอาคงกินออน อันนั้นมีเต้เมือแรงเฮากระขวแล้วก็เอิญไปกิเอู้สบายดีสบายดีอ้าสบายดีเห็นยังกินอเอาเลยกินปลาดุกม่กินปลาดุกแม่แม่ท้าแพทกินหรอหมอกินนือนแล้วฮะกระขวานโบโบใบแบงให้เราเก็แบงในวันวานนี่ก็โบโแบงมืโโ่อมื่อเนี้ยใบได้แบงบได้แบงนี่ไปตัางห้อเอ้ยน้องเฮ็ดข้าวหั่นมากินบ่

คันคันว่าเปิดนีโบออกแล้วก็ไปเปิดลุ่มหันคันว่าเปิดเฮืองฮีออกแล้วก็บอกเอ้ยนกหรือว่าเห็นไอ้น้ำก็บอกไอ้น้ำเห็นเอ้ยนกบอกเอ้ยนกน้ำหมดแล้วได้ฮะน้องแน่วาสนิบุลัดนะบุลัดกินข้าวไปลูกไปบ่มักนุ่งซ่งเนาะปะเฮ้เฮเน่า กินนี่ไป,ไป,ป,ป,ปไปหุนก,หก,กินบ่ไปเอาห้วยไปบากินห้อมกินบ่ไปไปหุนอีกกี้ยะเี่เอาให้กินไปเอาอเอาห้วยเี่เอาฮะ้ lỡ ăn chân pink padukti thì O un beng hellode. Ba beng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 . Ba coi Ba beng. ở ລ້າງແລ້ວເຮະລ້າງລ້າງລໍໄມລ້າງອັນນີ້ມາເອົາ คำ้อยลางอันนี้ฮะเด็กแล้วขึ้นมาเอาเขาผัดดึ๊กลางลางบมดสองเลยดึ๊กพอดีเด็กให้คำ <ừ. S 1> ้อยลางฮะบุงนี่เฮ้ยนะ่กันสะเต็มบอกกันลางอ่ะ Ờ, sao đi bê tát làm mặn? Sao tít bố bay à, chọc, chọc buông, à, ừ, nè? Khánh nội, Ăn xóc, xóc vuông ít tức mà ăn nướng đấy. Ờ kìa, khánh nội, khánh nội, Ăn hạ làng, bà nàng, ngay ít tức này được, Rồi khánh nội, mà màu khẩu phạt chìm được, Vuông cơ bơng áo đấy đứt. Ở vuông mà tắt đấy. ขำนอนไ่ได้ปีนาไว้นี่บ่กคิวี้เมี่ยงนงองม 三百。<Bye. S 2> Mèo, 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 mèo Mèo đấy nó, ăn hết Nó sợ lì Khô cân Lăng, Đang...

ม่นกแดงองกินฮะเด้อแดงกันเนาะอิเม่ไปสะดวก่อนอิเม่ไปกินเข้าเนี่ยอืมกินข้าวทุ่ทุ่งนี่กินอยู่ขนสดดิ nhăn nung chôm đôi áo anh nâng lục áo buông hôm để lục được u u mua ma mua ma cho bún nung xuống Nung, nung, no xong. no, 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 no. no. đây nung xuống nung xuống vậy nhắc mà hả là nung xuống vậy vậy nung xuống được để à xuống nằm tít vậy vậy à xuống nằm tít vậy xuống z o ง m z o นี่ z o งติ๊กหุ่นเด้อ z o งน้ำเมติ๊กไปเอาไปอู้เอาปอนมานี้เลยพบกันแล้วบอปเนี่ย สติกนี่ได้ล่าห์กุมูงขอแบบสติกกับบุญโลดแล้วก็โอทอดจันทร์มีเท้าเพ็ดคำน้อยลูกสอดจอมแล้วก็มีสาวรีมีเท้านีครบกันแล้วเนาะลูกสาวกินเลยเอาหนังกินนี่ลูกเอาเลยคำน้อยบโบไรบุวงเอ้านั่งกินนี่เอา้านั่งกินน้ำกันเฮ้ยว่างหันนาะ ใออันีอน pues ี่นี่นไปหาจอันนึงเนาะอันนี้ไปหสติกอันนี้ไปหสัลี่วนี้เนาะเอาไปหัสลีเดี๋ยวเาไปเอือนัขาจันมากินำอยู่ที่กันเนาะ นะเด้อ <Nada. S 2> ติ๊กเอ้อันนี้ไปให้อันสาตวลีสัตติ๊กกับแม่เาม่กับ ป <c oughs> เป็นจันได้เชฟบอกเชฟอนังนี่ินันี้นนี่เออกินมันเนี่ย้ากินเป็นบอก mấy nóc về ơn hóa chăn mà kín cẩn đó bà hả lâu kín dùm ả nó, bà ừ, là, là nhang nhan mà, là mà mươi lúc chôm dư mà mấy nóc đây lúc ờ không chạy bà chăn đó bà hả hóa chăn cẩn đứa con ơi สัลลีแกไปตัดละมันตัดละมันนะฮะเขาไม่เขาอดีอันหยเขาไม่เขามาลกมันฮะสัลลีเห็นไหมเอาสบายดิโด,ดยกินข้าวกินอย่างกินเมียงเมียง กินเขา้าวกันใครเอาก่อนเอ๊ะหิมซะหิมซะขี้กระตาทีเนี้ยโอ้หิม,หมวมมันนี้มันเปื้อนมันบดดีอืมมันเปื้อนมันเคเดียดน่าอ่ะกินเลยนี่เอ๊ะ Kín rồi, ớt bây laang đô ừ. lãng, miên vây, laang thuôi, laang buông miên, đô ừ. Tên là mưa cả, Ơ cắn khuyến bây kín nấm Bố hẳn đê ơ ẩn Nấm mà มือแรงแล่ะก็ขึ้นไปกินเออน่าจะไปกินข้าวอยนกินเฮาเบิดเดอ้ออันนี้เฮ็ดข้าวอ่อนๆมาฮะาาากินเหามันรมืดกินมืดล่ะก็ล้างเมียนไว้เนาะเดี๋ยวลุกไปฮะบึ่งอันนั่นกันแมวมีกับอันนั่นให้กัน ปลาดุกว่ากันกินยูนเตสองคนบบเอื่นอันพอเขาจันกับแม่เขาแหดไปกิน่ําเลยเนาะเบี่ยงลุกต้มปลาดุกดก,กินเลย Ê ê ê ê. Lùng ma lùng ma. Ông ma lang. Lang. Ở lùng. phải bốc là coi. Chín là hóa là lao là lang hôm nó. Không nói mất đâu. Ừ, lang đó. Lang vậy. Lang. Yeah. Yeah. Bưng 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 bưng. Đây, làng. โบไว้ล้างล้างก้อนจังเมียนปัดทุเช็บบ่เช็บบ่ลูกเช็บเนาะเช็บเชเชเฮ็ดเช็บเด้ยกมือเด้ยกมือแบบบุญมีนะโบเช็บเฮ็ดนี้นะเออเช็บเชกินเลยลูกตักกินหัวเดียวเลย Um. Chép nó. อย่ามันลูกกินอิ่มแลนะฮะจังไปล้างเอาเอากินเลยอ่ะกินเลยกินอิ่มแลนะฮะไปล้างเอาล้างแล้วล้างเมียนแล้วเชฟนาะ ล้างแล,วลว้วแล้วล้างแล้วแล้วก็เมียนได้มันเนี่ยเอย้เอาไว้หุนหนนห่นมาล้างแล้วแว่นก็ย่าแล้วเหรอเนาะเป็นหวัวชนตัวของเราตี อิ่มแล้วบัลุอิ่มเนาะบวอิ่มเหรอบวอิ่มแล้วกินเลยตักกินอิ่มแล้วตี้เอ้าจังสรนแหละทุกคนเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้สานกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสะพ่อคลิปนี้สาน,นุกขอเก้าคำว่าสบายดีแมวเห็ดอีตักปนเราบอสตักปนกินเท่าเดียว